ด่าคนเขียนบทน้ำเน่า ทั้งตบทั้งป่วย ง้อกันทั้งเรื่อง 1 ใน 2 ช่อง คือเธอเข็มซ่อนปลาย ถูกซัดยับ ละครไทยไม่ยอมพัฒนา ขอกลับไปดูเกาหลียังดีกว่าอีกคือเธอเป็นละครโทรทัศน์แนวโรแมนติกและดราม่าในพ.ศ. 2565 นำแสดงโดยมาริโอ เมาเรอร์ และอุรัสยาสเปอร์บาน ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ทางช่อง 3 HD และบนสื่อออนไลน์ โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา 31 สิงหาคม เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 13 แล้ว โดยในทวิตเตอร์ต่างมีแฟนละครแห่ติดแฮชแท็ก #คือเธอ EP 13 พร้อมทั้งข้อความต่างๆ ระบุว่าไม่ใช่แค่ค่ายนี้ แต่ผู้จัดผกก.เขียนบทของไทย ต้องทำความเข้าใจใหม่ว่า เวลาคนดูอวยซีรีส์เกาหลี และอยากให้ละครไทยพัฒนา มันไม่ใช่แค่เรื่องเลิฟซีน กุ๊กกิ๊ก หรือ costume location สวยๆ คนดูต้องการบทที่สมเหตุสมผล และการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิงค่ะ ขอบคุณคือเธอ EP 13 คือเธอ EP 13 เห็นด้วยเลยกับคอมเมนต์อื่นที่ว่านางเอกเรื่องนี้แมนมากพอรู้ความจริง เข้าใจพร้อมเข้าหาเลย ตามไปง้อ เปิดอกคุยแบบคนโตๆกันแล้ว เชื่อว่ากล้าคนเดิมยังอยู่ พระเอกสิ งอนเป็นเด็กไม่เลิก งงกับบทนางเอก จะมาทำให้พระเอกมีความสุขอะไร เขาเกลียดเธอ เธอไม่ไปยุ่งกับเขา เขาก็มีความสุขแล้ว ไม่ชอบบทนางเอกงอพระเอกเลย คือเธอ EP 13 แต่ในส่วนของละครเข็มซ่อนปลายนั้น ข้อความต่างๆจากสื่อระบุว่า โดยส่วนตัวว่าละครเรื่องนี้สนุกตรงที่ได้เห็นได้วิเคราะห์การกระทำของแต่ละคน มันไม่มีแบบผิดไปทุกอย่าง ถูกไปทุกอย่าง ไม่มีดีทุกอย่าง เลวทุกอย่าง ไม่มีขาวสะอาดหรือดำสนิท มันแบบมนุษย์ดี มีหลายด้าน ซึ่งตัดสินไม่ได้ เข็มซ่อนปลาย EP 5 มันต้องแบบนี้สิละครไทย คุณยอดก็มีเหตุผลที่ต้องทำ เฉิดเองก็มีหลักฐานสู้กลับ สนุกมาก ขอปรบมือให้เลยค่ะ บทชวนติดตาม เดินเรื่องดี ไม่ง่วงไม่น่าเบื่อค่ะ นักแสดงสวยหล่อ #เข็มซ่อนปลาย EP 5 ละครเรื่องนี้เทาๆกันหมด สนุกมาก พีคทุกตอนจริงๆ เหมือนสอนไปด้วยเลย เหรียญมีสองด้าน คนเรามีดีเลวปะปนกันไป อวยยศผู้จัดเลยยันคนเขียนบท ปังมาก ทีมนักแสดงมีแต่สวยหล่อ แสดงเข้าขากันสุดๆ ขอให้เรตติ้งปังๆขึ้นไปอีก สู้ๆทีมเข็ม #เข็มซ่อนปลาย EP 5 บทว้าวมาก หักมุมโคตรๆ พอเดาได้นะว่าเฉิดน่าจะซ้อนแผน แต่ไม่คิดว่าจะรู้ตั้งแต่ที่ไรอะ ฉลาดมาก ไม่ได้ดูละครพีคๆแบบนี้มานานละอะ เข้มข้นสุด นี่แค่ตอน 5 เองนะ